ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องนะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในเวลานี้ตอนนี้มาเป็นสื่อกลางความรักให้กับทุกๆคนนั่นเอง เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีใครบางคนที่ที่คุณขอไว้นะคะ หรือว่าใครบางคนที่เขาขอให้ได้พบเจอกับคุณ คนคนนั้นกำลังมาหาคุณ which นะคะ someone you wish for is coming into your life ใครบางคนที่คุณอธิษฐานถึงกำลังมา มาเร็วๆนะ มาแบบอบอุ่น มาแบบโรแมนติกนะ อะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า บางคนที่คุณคุณรู้สึกว่ารอคอยคำอธิษฐานแรงปรารถนาของความรักใครบางคนจะมาหาคุณ รู้สึกรู้สึกเป็นเป็นแรงปรารถนาแล้วก็แรงอธิษฐานถึง มาดูว่าความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณคะ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใคร ขอ romance dressing up ว้าว ใครที่กำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้เจอกับใครในเร็วๆนี้ คุณกำลังได้เจอกับใครในเร็วๆนี้ Opportunity to dress up and party ให้โอกาสตัวคุณเองได้ออกไปสู่งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์งานรื่นเริงการพบปะผู้คนใหม่ๆ ออกไปสัมผัสผู้คนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าเขาคนนี้เป็นความรักความสัมพันธ์เซอร์ไพรส์เป็นความสะพรั่งในความรักความรักครั้งใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และจงไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความรักครั้งแรกคุณอาจจะไม่ได้เห็นอะไรบางอย่าง Destiny The Reunion Love happens quickly but don't lose yourself into process คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้ไปเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่เหมือนพรหมลิขิตที่ได้มาเจอกัน เป็นการตกหลุมรัก อย่างรวดเร็ว แต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเอง จง trust เชื่อใน process ของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าความรักมันทำให้เราตาบอดได้ มันทำให้เรามองไม่เห็นอะไรบางอย่างที่เป็นความเป็นจริง ใครกำลังที่คุณจะได้เจอในเร็วๆนี้ Right path Love is beautiful alone time Love is beautiful ย้ำกำลังย้ำ trust trust ในแรงดึงดูดของ Twin Flame ที่เขาจะไกด์ให้คุณได้มองเห็น เข้าใจอะไรบางอย่างในตัวตนของเขา Dreams Look into your dreams they hold all the answer you seek เชื่อนะคะ Connection Twin Flame คุณกำลังได้เจอใครที่เขา เขาและคุณมีความต่างในเรื่องของอายุเชื้อชาติ คุณกำลังเจอความรักที่สวยงาม พล- พลังแห่งรักของแรงดึงดูดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สายสัญญาณของ ทวินหรือว่าความรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น โชคชะตากำลังทำให้คุณได้พบเจอกับความรัก ที่เป็นสิ่งที่สวยงาม ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอในเร็วๆนี้ Page of Pentacles ใครที่คุณกำลังได้เจอสัญญาณของ Earth Sign พลังงานแห่ง King of Pentacles แล้วก็ Page of Pentacles นั่นคือ โอ้โห คนนี้ ว้าวสุดๆเลย คนนี้มาพร้อมกับการ offer พร้อม support พร้อม take care พร้อมดูแลคุณทั้งชีวิต สัญญาณของ Earth Sign ความมั่นคง มั่งคั่งในตัวตนเขา เขาฟรีตัวเอง เขาเป็นคนที่อิสระ มีอิสรภาพ มีความสุข มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ introvert มี โลกส่วนตัวของตัวเอง สามารถที่จะสร้างความสุขอยู่กับตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้พึ่งพาสิ่งแวดล้อมรอบข้าง เอ่อ หาความสุขจากที่อื่น เป็นคนที่หาความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จากธรรมชาติ และเป็นคนที่ เป็นคนที่ชิลๆสบายๆ มีอิสระในตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ยึดติดอะไร เป็นคนที่มีรสนิยม มีไลฟ์สไตล์ และเป็นคนที่มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ อยู่ไกลจากคุณ รักเดียวใจเดียว มีโลกส่วนตัว เป็นคนดูน่าค้นหา มีเสน่ห์มาก ดูอบอุ่น ดู ดูเท่ หรือว่าดูเซ็กซี่ มีความมีเสน่ห์ของเธอหรือเขาคนนี้ มันน่าดึงดูดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ ทำอะไรหรือว่ามองอะไรใจเย็นช้าๆ ชิลๆนะคะ แต่ว่ารักเดียวใจเดียวจริงๆ คนคนนี้ดูเดิมๆ ดูไม่มีอะไรไม่หวือหวา แต่ว่ามีรสนิยมดีแล้วก็มั่นคงมาก มั่นคงมั่งคั่งมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะทำ เขาก็เป็นคนที่ใจเย็นน่ะ ดูใจเย็น ดูมีความมุ่งมั่นและจริงจัง ดูเป็นคนดื้อ อีโก้ มีรสนิยมเรียบหรู มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ มีไลฟ์สไตล์ ชอบธรรมชาติ ชอบทำกิจกรรม adventure ชอบอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆนะ บางทีก็ ดูรวดเร็ว และก็มี ความเป็นคนที่ ธรรมชาติสูงมากๆ ด้วยอาจจะชอบต้นไม้ ชอบทะเล ชอบการท่องเที่ยว ชอบภูเขา หิมะ นะ เกี่ยวพันกับหิมะ เกี่ยวพันกับภูเขาทะเล เกี่ยวพันกับการเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือสไตล์หนุ่มสาวที่วินเทจนะคะ มีรสนิยม มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองสุดๆเลย เป็นพลังงานเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คนคนนี้หรือว่าเป็น เจ้าคนในคน เป็นระดับผู้นำขึ้นไป เป็นบอสนะคะ Two of Pentacles Divine Feminine ที่เกิดขึ้น King of Cups พลังงานแห่งน้ำดิน แล้วก็เหมือนกับเขาคนนี้เป็นคนต่างชาติที่อยู่ไกลจากคุณ ใครที่คุณกำลังได้เจอ ในเร็วๆนี้ ว้าว คุณกำลังเจอใครที่เขา พร้อม offer support คุณได้ทั้งชีวิตเลย และตามหาความรักที่ใช่ด้วย ไม่ได้เอาความรักความสัมพันธ์มาเล่นๆ แน่นอน เพราะว่าเขาไม่มองหาความรักแบบชั่วคราวจริงจัง มีเหตุและผลชัดเจนตรงไปตรงมา ใครที่คุณกำลังได้เจอในเร็วๆนี้ Ace of Pentacles พลังงาน Earth Sign ทั้งนั้นเลยนะ ที่เกิดขึ้น Two of Pentacles เกิดขึ้นอีกแล้วทุกคน The Wheel of Fortune Two of Cups เกิดขึ้นอีกแล้วนะ ไม่หยิบมาไม่ได้ นั่นคือสายสัญญาณของ Soul Connection หรือว่าพลังงานของ Twin Flame นั่นเองที่กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่า อีกฟากฝั่งหนึ่งอีกซีกหนึ่งของคุณ เขาเป็นแสงและเงาในจิตวิญญาณของคุณ เขาเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่คุณจะได้ไกด์อะไรบางอย่างในในตัวตนของกันและกันก้าวไปสู่ความ ความสำเร็จในความรัก ความรักครั้งนี้ขอให้คุณเชื่อค่ะ trust trust ใน process ของความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้เจอ เพราะว่ามันคือการเติบโตของความรู้สึก การเติบโตของความสัมพันธ์ การมองเห็นความจริงของความสัมพันธ์ ที่ไม่ใช่อารมณ์แบบ มีแต่โรแมนติกอย่างเดียว มีแต่หวานละมุนอย่างเดียว แต่มันคือ ความจริงของชีวิตที่เกิดขึ้นด้วย งานเงินนะคะ การคิดการพูด การวางแผน ช้าๆ ใจเย็นๆ หรือการที่จะได้มองเห็นความเป็นจริงของความสัมพันธ์ที่แบบเป็นแบบผู้ใหญ่ ซึ่งคุณจะได้เจอความรักแบบ ผู้ใหญ่ ความรักที่เขาที่เขารู้ว่าเขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปยังไงนะคะ คุณกำลังเจอใครที่มีหัวใจจงรักภักดีกับคุณมากๆ Royal Heart ได้ยินคำว่าการให้เกียรติเคารพซื่อสัตย์แล้วก็เป็นหัวใจที่แสนดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ที่คุณกำลังได้เจอ Six of Wands คนคนนี้มาพร้อมความสำเร็จในชีวิตของคุณ เขามีความเป็นผู้นำสูงนะมีหน้าที่การงานกิจการธุรกิจบริวาร เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีความอีโก้เชื่อมั่นตัวเองทำอะไรต้องดูยิ่งใหญ่ต้องต้องมีความ proud perfect และเขาเป็นคนที่มากความสามารถ เก่ง สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงผ่านอะไรมาเยอะมากมาย Six of Wands เหมือนคุณคุณกำลังได้รับข่าวดีจากเขาเขาคนนี้ด้วยนะคะ เป็นข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์มากๆ เหมือนใครบางคนจะกลับมาหาคุณ ใครบางคนจะกลับมาหาคุณ Three of Pentacles บางท่านคุณอาจจะได้เหมือนได้เจอเขาแล้วอยู่ใน connection ของความสัมพันธ์ อาจจะคุยกันอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่หรือว่าเรียนรู้กันอยู่ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ <laughs> Knight of Coins เขาอาจจะมาช้าคนคนนี้แต่เขามาเป็นคนที่ช้าๆใจเย็นแต่มั่นใจมั่นคงมากๆ รักเดียวใจเดียวด้วย โอ้โห เป็นคนที่พร้อมดูแลทุ่มเท คนรักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขารักใครรักยากนะ แต่ว่าถ้ารักแล้วคือรักหมดใจทุ่มเท คือเขาอาจจะเคยมีบาดแผลที่เสียใจเจ็บปวดมาก่อนกับความรักที่ทุ่มเท แล้วก็ ถ้าเขาไม่มั่นใจในเรื่องของอะไรเขาไม่ทุ่มเทค่ะ Knight of Coins เป็นคนที่เห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ใครที่คุณกำลังที่จะได้เจออะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรัก อัศวินเหรียญที่ออกมา The Fool ความรักครั้งใหม่ของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น คนคนนี้หน้าตาดีมีเสน่ห์ ช้าๆ และใจเย็นๆ Knight of Coins ถึงไม่หวือหวาแต่มั่นคง คุณกำลังเจอความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ใครบางคนที่จะเข้ามา take action กับคุณ หรือว่าเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่อิสระเสรีมีความสุขในตัวเองมากอย่างที่บอกค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มี energy ของความเป็นเด็กข้างใน แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ มากๆในทางความคิดหรือว่าความเป็นผู้นำ ระยะทางจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ ระยะทางการเวลาคำพูดแล้วก็การกระทำ เก้าดาบ มีใครที่ดูคุณอยู่หรือว่าส่องคุณอยู่นะ บางท่านคือเจอใครบางคนแล้วอะค่ะ กำลังที่จะได้กลับมาเจอกันหรือว่า เฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณยังไม่เจอใครแล้วมาดูคลิปนี้นั่นหมายถึงคุณมีใครบางคนที่เขา ที่เขาเป็นแสงและเงาของคุณ เป็นจิตวิญญาณของคุณ Seven of Swords เขาเป็นคนฉลาด เก่ง Three of Swords เป็นคนที่ผ่านความเสียใจและผ่านความเจ็บปวดมาแล้ว พ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่มีความกังวลในตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะแบบ ไม่ค่อยอยู่กับที่กับ ไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่นะ วุบไปไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ด้วยหน้าที่การงานหรือว่าด้วย ไลฟ์สไตล์ของเขาด้วย Four of Cups ว้าว เหมือน ไพ่ต้องการสื่อให้คุณรู้สึกว่าไม่ว่าคุณกำลังเจอใครในตอนนี้เวลานี้คุยกับใครอยู่ก็ตาม วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ Knight of Pentacles ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนพิสูจน์ความรัก เพราะฉะนั้นคุณจะยังไม่เห็นเขาในตอนแรก เพราะว่าด้วยด้วยด้วยพลังงานของ Page of Pentacles กับ Knight กับ King of Pentacles เกิดขึ้นนั่นคือ คุณจะไม่ได้เห็นอะไรทั้งหมดของเขาในเวลา อันรวดเร็วนะคะ เขาจะค่อยๆเปิดเผยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณให้คุณได้รู้ ความจริงการกระทำทุกอย่างที่มันเป็นไปอย่างช้าๆ เหมือนการเติบโตนะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีแปดเหรียญเกิดขึ้นนั่นคือเหมือนกับว่าความรู้สึกความสัมพันธ์มันจะเห็นความเป็นจริงเกิดขึ้น มันจะเห็นความจริง มันเห็นจะมันเขาอาจจะไม่ได้ให้คำเพ้อฝันคำพูดแบบสวยงามให้กับคุณ แต่เขาจะมี ความเป็นผู้ใหญ่นะคะคำพูดที่เป็นผู้ใหญ่ มุมมองความเป็นผู้ใหญ่ หลักการเหตุและผลให้คุณ แล้วก็ค่อยๆเหมือนกับเติมอะไรบางสิ่งอย่างเข้าไป และยิ่งเป็นพลังงานของ Two of Cups เป็นพลังงานเหมือนกับการเติมอะไรบางอย่างของกันและกันในจิตวิญญาณ เติมความเป็นจริง เติมการกระทำผลัดกันให้รับมีรับมีมีในเรื่องของการเข้าใจมุมมองที่ชัดเจนมากขึ้นในแต่ละเซในแต่ละสเต็ปของความสัมพันธ์ เพราะอย่าลืมว่า คุณจะได้เจอไกด์นะคะจากพลังงานของ Twin Flame ถ้าเขาเป็น Twin Flame ของคุณ นี่คือสิ่งที่ ที่ไพ่ต้องการจะบอก สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูว่า ทีนี้มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์และอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอเคลียร์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Lovers ขอเคลียร์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ The Fool ขึ้นอีกครั้ง เป็นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางครั้งใหม่ของความรัก Ace of Swords King of Wands คุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ คนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี คนที่คุณและเขามีความผูกพันกัน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับความรักในเร็วๆนี้ The Hangman Judgment Knight of Swords คุณกำลังได้รับการสื่อสารการติดต่อจากใครบางคนที่เป็นชาวธาตุลมธาตุไฟ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ Three of Wands ใครคนไกลที่คุณจะได้เจอ คุณจะได้ King and Queen of Wands ว้าว King of Swords แล้วก็ Two of Wands เกิดขึ้นด้านหลังเป็น Queen of Pentacles Two of Pentacles คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เวลานี้ใครบางคนกำลังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในการเปิดใจความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏการสารภาพรัก การตัดสินใจนะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายถึงว่าบางท่านในนี้ใครบางคนที่คุณเจอแล้วกำลังที่จะเป็นเหมือน final ของความสัมพันธ์ที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตวางแผนอนาคตร่วมกัน การโยกย้าย การขยับสถานะอีก step หนึ่ง ขยับที่จะให้คุณไปเยี่ยมเยียนเขา เขาเยี่ยมเยียนคุณดูครอบครัวเพื่อนอะไรแบบนี้ หรือว่า commitment หรือว่าวางแผนอนาคตในการในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ที่ใน step ต่อไปนั่นเองนะคะ นั่นคือบางท่านที่เจอแล้ว แล้วหลาย ๆ ท่านคุณกำลังเจอใครที่เขาอยู่ไกลจากคุณ เป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นคนที่เป็นคู่ match กับคุณที่ ที่แบบเหมือนกันมากอะ่ะ คุณอาจจะดีลกับใครที่เป็นพลังงานพลังงานไฟ ลม ดิน น้ำที่เกิดขึ้น คนไกลคนต่างชาติ คนที่เหมือนกันกับคุณมาก ทั้งไลฟ์สไตล์ ทั้งรสนิยม ทั้งทัศนคติ ทั้งความฉลาดเฉลียว ทั้งความเก่ง เป็นพลังงานของหยินหยางเลยทีเดียว Two of Pentacles อย่างที่บอกว่าใบแรกเป็นพลังงานแห่งแรงอธิษฐาน เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เจอใครที่มีเสน่ห์ เซ็กซี่ แล้วเป็นคนที่คุณขอไว้ คนที่คุณอธิษฐานไว้มากๆเลย Ace of Wands คุณกำลังได้เจอเรื่องราวบางอย่างที่เซอร์ไพรส์คุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวของความรัก นั่นคือคุณอาจจะได้รับการติดต่อหรือว่า match กับใครบางคนแบบ ที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่ฉุกละหุกไม่ทันตั้งตัว แล้วก็เป็นเรื่องราวของความต่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณความเป็นตัวตนของคุณดึงดูดเขาคนนี้เข้ามา สวยงามมากๆเลย Ace of Wands ความรักเนื้อคู่ของคุณมาไม่เหมือนใครมาแปลกมากๆ ขอ Romance Angel ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่ Romance Angel จะบอก What waiting for? Divine timing is at work on your love life. Divine อย่างที่พูดไป เกี่ยวข้องกับ Divine ที่จะนำพาความรักครั้งนี้อันศักดิ์สิทธิ์มาให้กับคุณ เพราะว่าคุณและเขามี มีความเหมือนกันมาก ศีลที่เสมอกัน อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Is it safe for you to love? มันจะเป็นความรักที่ปลอดภัย อบอุ่นปลอดภัย codependency อิสรภาพความโสดของคุณดึงดูดเขาเข้ามา Give your relationship a chance. Work on your partnership. คุณมีหุ้นส่วน ชีวิตที่รอคุณอยู่นะ คุณจะได้ทำงานด้วยกันนะคะมีเป็นเป็นคู่ชีวิตกันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ว้าว Free yourself ปลดปล่อยพลังงานของตัวตนของคุณ กลับมา control ตัวเอง Inner Child Children อย่างที่บอกว่า เขา เหมือนมี inner เป็นเด็กอยู่ข้างใน หรือว่าคุณด้วยเช่นกันนะคะ มีความเป็นเด็กด้วยกันทั้งคู่เนาะ มันเหมือนกับว่า เป็น twin เป็นแฝดอะไรบางอย่าง chemistry เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน past life relationship คุณและเขาเคยเจอกันแล้ว หรือเขากำลังกลับมาหาคุณ heart to heart conversation Let's go of control issues. You deserve love. คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ ที่วิเศษมากๆ นี่คือ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณ ขอไพ่สำรับนี้อีกสักหน่อย นะคะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Wedding ทุกคน ยินดีด้วยนะคะ บางท่านในที่นี้step ต่อไปของคุณคือการแต่งงาน และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ งาน Wedding รอคุณอยู่ คู่ชีวิตคุณกำลังมาเซอร์ไพรส์จากใครบางคนจะเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์ของคุณไปตลอดกาล The Ex Heartbreak take time ความรักที่เคยเจ็บปวดเสียใจไม่ว่าคุณและเขาเคยเจออะไรมาก็ตาม ทุกอย่างคุณและเขาจะต่างคนต่าง แยกกันไปเพื่อฮิลตัวเอง ความรักที่ดีการฮิลตัวเองแบบสมบูรณ์แบบแล้วค่อยเปิดโอกาส ให้คุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่จะดีมากๆ เพราะคุณจะรู้ใจตัวเอง การที่เรามีหัวใจที่แตกสลายแล้วเราเรากำลังหาใครมาฮิลใจเราเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำนะคะ ซึ่งคุณจะตามหาความรักแท้ของคุณไม่เจอ เพราะว่าคุณอาจจะแบบ คุณต้องการใครบางคนที่มาฮิลใจคุณ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ แล้วมันก็แตกสลายไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองฮิลใจตัวเองสมบูรณ์แบบแล้ว ความอดทนของคุณในการที่คุณฮิลใจที่แตกร้าวของคุณ คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเป็นการแต่งงานสร้างครอบครัวเป็นคู่ชีวิตของคุณ เพราะเวลาที่คุณโสดอะค่ะ อย่างที่บอก codependency แล้วก็เวลาที่คุณโสด เวลาที่คุณมีอิสรภาพ คุณจะรักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคุณจะรู้ว่าใครคือคนที่เป็นคู่ของเรากันแน่ เพราะคุณจะได้เรียนรู้ความความบอบช้ำ ความเจ็บปวดของตัวเอง และพอได้พอได้รักษาฮิวใจในในตัวเองได้แล้ว คุณก็พร้อมที่จะแบบ คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการใคร และคุณรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ของคุณจริง ๆ พอคุณได้ออกไปเดท คุณจะพบเจอคนคนนั้น และคนคนนั้นจะทำให้คุณได้รู้ในอีกมุมมองหนึ่งของชีวิตเช่นกันว่า เขาคือคู่ที่จะแต่งงานกับคุณ เพราะคุณจะถูกเซอร์ไพรส์บลูมในความรักความสัมพันธ์อย่างไม่น่าเชื่อของใครบางคนเซอร์ไพรส์ Four of Pentacles จงมั่นใจในตัวคุณเองนะ เพราะว่าความอดทนความอิสรภาพของคุณนำพาให้คุณได้พบเจอกับ King of Cups ราชาถ้วยที่มีความลึกซึ้ง แล้วก็ความโรแมนติกในความรักมาก ๆ แล้วก็ King of Swords ผู้มาซึ่งความชัดเจน พร้อมทุ่มเท พร้อมชัดเจนกับคุณ พร้อมเปิดเผยทุกอย่างให้คุณได้รู้ข่าวเซอร์ไพรส์ที่เขาที่เขามาให้คุณเพียงคนเดียวเท่านั้น สวยงามมาก ว้าว <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ